สวัสดีค่ะ วันนี้แกงเหลือง เลิกงานมา เลิกงานเย็นนี้ ชิมก่อน ชิมก่อน สุดยอด ตักก่อนดูบัดนี้ จานใหญ่แล้ว โอ้จานใหญ่เลยค่ะ โอ้ย ใส่ข้าวกระจองบัดนี้ กระจองเราไปไหน นี่ เห็นบอเห็นคักๆบอ นี่ จ้า นี่ เห็นบ่ อยากให้เห็น นี่ค่ะ บ่เห็นดอกเดี๋ยวค่อยเห็น เดี๋ยวค่อยเห็น นี่ สุดยอด มากินข้าวไปนี่ มานั่งกินเลย มานั่งกินเลย สุดยอด สุดยอด เห็นบ่แกนมะฮุงก็เอาไป ไปเลยแกนมะฮุง สุดยอด แซ่บ เผ็ด เผ็ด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  เผ็ดอีหลี หาเขาหาหน้า ข้าวเราอยู่ไหน อ้ายเผ็ดพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะ เอาเขาพวกนี้เขา ข้าวเราอยู่ไหนนี่ <laughs> ข้าวเราอยู่ไหน ข้าวเจ้าเราไหม <laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งเขากัน อยู่ในซองฟิตหมดแล้ว ว่าใหญ่ๆ อันชีวิตคนอิสานในอเมริกาพี่น้อง ใส่นอ ก็ไม่เห็น ไม่เห็นพี่น้อง เขาอยู่ใส่เขาจำได้ว่าเขาใส่กระปุกไว้อยู่ เราจำได้ว่าเราใส่กระปุก ว่าแม่นผัวกินเบิดแล้วบ่ เขาคือขี้ลืมแถวว่า เราทำไมขี้ลืมแท้ ไปไหนนี่ แก้วน้ำข่อยเด้อ เขาคือลืมวะ ไปใส่นอบัดนี้ อันนี้แพนเค้กของลูก พาพี่น้องมาหาอันนี้ โอ้ยเนาะ อยู่ใส่หนอ เบิดสงสัย <laughs> ใส่ลูกสาวกินเบิดละ โอ้ยพี่น้อง กินแซ่บๆแน่ก็บ่ กินข้าวเหนียวนี่แหละเนาะ กินข้าวเหนียวนี่ละ ป๊าด ฮ้อนท้องวาบๆ ฮ้อนท้องวาบๆ อร่อย หวานๆ ส้มๆ สุดยอด สุดยอดของอาหาร ลำไยแหม กินกะเจ็บคอเด้ลำไยนี่ ก็ใส่ฟรีซมาเด้พี่น้องลำไย อร่อย แล้วล่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องก็ยังให้เจ้าเห็นเด้นี่ เห็นบ่ เจ้าเห็นเด้พี่น้อง นำข่อยแน่ เอาน้ำก่อน เผ็ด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  หาบ่เจอ กินข้าวก่อน กินข้าวหน่อยนะ ป๊าด มา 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 กินนำสัน แซ่บแซ่บ ถ้วยใหญ่ครับ เข้มข้น ใส่หลายโพด อยากกินกับไข่เจียวแซ่บแซ่บ เขาก็ฮ้อนบัดนี้ แกงกะเผ็ดบัดนี้ <laughs> ข้าวฮ้อนแกงเผ็ด โอ้ย สุดยอด อ้าย ฮ้อน แกงมะฮุ่ง ไส้มันเฉยๆ แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด หวานเปรี้ยว บีบมะนาวสดๆ อ่ะ เอาบ่มีน้ำมะขาม อยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้อง คนอีสาน คนใต้ คนเหนือ โอ้ย มีทุกภาค สี่ภาคของเมืองไทยเฮา ได้ผัวฝรั่ง เขาเฮ็ดพวกนี้ขาย เฮาก็ซื้อเอา เฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดจั่งใดก็บ่คือคนภาคนั้น ภาคใต้ก็เฮ็ดคือภาคใต้ ภาคเหนือก็ภาคเหนือ สุดยอดอะ บางคนเฮ็ดปลาร้าขายพุ้นเด้พี่น้อง บางคนน่ะ โอ้ย ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด มันระบายได้ดีนำพี่น้องเนี่ย สุดยอดแม่ เผ็ด เผ็ด เออ ฮ้อน ฮ้อน บ่แม่นเผ็ด เผ็ด ยอด ฮักกันเด้อคนไทยคนลาวคนอีสานก็ได้คนใต้ก็ได้ มาอยู่เมืองนอกเมืองนา อาศัยซึ่งกันและกันเด้อเฮา ฮักกันไว้ <coughs> ยอด มาโจก็สิกินยังอ่ะมันเผ็ด ยอด ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะเผ็ดกินข้าวกัน